ทรัพย์ในดินสินในน้ำคำจำกัดความที่สะท้อนวิถีชีวิต ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของภูมิปัญญาที่เคียงคู่คนไทยมาทุกยุคทุกสมัย รายการภูมิไทยปัญญาถิ่น ขอเป็นอีกแรงใจที่ร่วมสนับสนุนภูมิปัญญาชาวบ้านของคนไทยเพื่อคนไทย ออกอากาศทางสถานีวิทยุ AM มก หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด บางเขน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ยาเขียวตราใบโพธิ์
จ้า ยาเขียวตราใบโพธิ์ใช้แก้ไข้ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไข้หัดเหือด อีสุกอีใส รับประทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เป็นยาแผนโบราณ อยู่คู่คนไทยมานาน
อื ม ยาเขียวตราใบโพธิ์
เจ้าของเดียวกับยากวาดตราใบโพ
ผลิตโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด ยาตราใบโพธิ์
เป็นอะไรนั่งยิ้มอยู่คนเดียวนะพี่
ชาวนาอย่างเราจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้ยิ้มได้ล่ะ มาฟังนี่สิ
คสช.ได้ออกมาตรการช่วยเหลือชาวนาลดต้นทุนปัจจัยการผลิตลงไร่ละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ราคาปุ๋ยเคมีลดลงไร่ละ สี่สิบ บาท สารเคมีป้องกันการกำจัดศัตรูพืชลดลงไร่ละ ยี่สิบ บาท เมล็ดพันธุ์ลดลงไร่ละ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท ค่ารถเกี่ยวลดลงไร่ละ ห้าสิบ บาท ค่าเช่าที่นาลดลงไร่ละ สองร้อย บาท และมีมาตรการสนับสนุนเพื่อสร้างทางเลือกให้ชาวนา คือโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยธกสโครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้ชาวนาโดยธกสโครงการสินเชื่อเกษตรกรเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกโดยธกสโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวเก็บสต็อกโดยกรมการค้าภายในและการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกโดยกรมการค้าภายใน
แล้วอย่างนี้จะไม่ให้ชาวนาอย่างพี่ยิ้มได้ยังไงแน่แล้วยิ้มทำไมล่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดของท่านจริงใจจริงจังและยั่งยืนด้วยความห่วงใยพี่น้องชาวนาไทยคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว
อ้าวลุงจะเอาข้าวไปขายที่ไหนเหรอ
เอาไปขายที่ตลาดนัดข้าวเปลือกนะ
ตลาดนัดข้าวเปลือกคืออะไรเหรอ
ก็ตลาดที่ผู้รับซื้อข้าวจะมารวมอยู่ที่เดียวกันใครให้ราคาสูงเราก็ขายให้คนนั้น
ดีจังลุง เดี๋ยวฉันจะเอาไปขายตลาดนัดบ้าง
เขาจัดหลายที่เลยนะตั้งแต่เดือนตุลาห้าเจ็ดถึงสิงหาห้าแปดโน้น
ขายข้าวได้ราคาดีมีความเป็นธรรมและมีทางเลือกให้กับชาวนาสอบถามรายละเอียดการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกได้ที่สำนักงานการค้าภายในและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดของท่านหรือสายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า
ภูมิไทยปัญญาถิ่น
กลับเข้ามาพบกันนะคะในช่วงที่สองของรายการภูมิไทยปัญญาถิ่นค่ะ ในช่วงนี้นะคะยังคงมีข่าวสารสถานการณ์ต่างๆมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเช่นเคยค่ะ ลอตเตอรี่สุดแพงใบละ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โวยจักรยานยนต์เต็มทางเท้าเพชรเกษม หกสิบแปด พาณิชย์ลุยตรวจราคาสินค้าทั่วประเทศรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามรับฟังกันได้ในช่วงเล่าข่าวหน้าหนึ่งค่ะ จะฟังข่าวนี้ จะฟังข่าวไหน จะฟังข่าวให้โดนใจ ต้องฟังในช่วง เล่าข่าวหน้าหนึ่ง ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่ช่วงเล่าข่าวหน้าหนึ่งค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวนี้นะคะลอตเตอรี่สุดแพงใบละ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เดลินิวส์นำเสนอค่ะ รายงานข่าวจากผู้ค้าส่งสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะคะ เปิดเผยว่าบรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ เป็นไปด้วยความคึกคักนะคะ โดยเฉพาะตามแผงขายสลากทุกพื้นที่ เนื่องจากเหล่าบรรดาเซียนหวยและประชาชนทั่วไป สนใจเลือกซื้อสลาก เพราะใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีน ทำให้ประชาชนต้องการเสี่ยงโชคเพิ่มขึ้น ก็ส่งผลให้ราคาสลากนั้นปรับตัวสูงขึ้นค่ะ เมื่อเทียบกับงวดที่ผ่านมา โดยราคาสลากขายส่งอยู่ที่ใบละ หนึ่งร้อยบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปที่ใบละ หนึ่งร้อยเจ็ด บาท ทำให้ราคาขายปลีกที่พ่อค้าแม่ค้าสลากหาบเร่ และจักรยานรับไปขายอยู่ที่ใบละ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ ราคาสลากขายส่งขายอยู่ที่ใบละ หนึ่งร้อยบาทห้าสิบสตางค์ ก็ถือว่ามีราคาสูงที่สุดในรอบ สาม ปีที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากสำนักงานสลากนะคะไม่มีวิธีควบคุมและบทลงโทษในการขายสลากเกินราคาอย่างจริงจัง ทำให้ผู้ที่มีโควต้าขยับราคาสลากเพิ่มขึ้น ก่อนที่พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่และจักรยานต้องปรับราคาขึ้นตามนะคะ ส่งผลให้ประชาชนต้องแบกภาระรับราคาสลากที่ปรับสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ สำหรับเลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ บรรดาเซียนหวยและประชาชนทั่วไปนิยมซื้อกันมากและขายดีเป็นพิเศษ อยู่ในกลุ่มเลขมงคลค่ะ ห้าเก้า เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดแปด นะคะ ที่มีราคาสูงถึงใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท รวมทั้งยังมีเลขที่เกี่ยวข้องกับบุคคลและเหตุการณ์สำคัญ ทั้งเลขของพศใหม่ ห้าห้าแปด คริสตศักราชใหม่ ศูนย์หนึ่งห้า กองทัพไทย หนึ่งหนึ่งแปด วันวาเลนไทน์ก็ยังมีหวยนะคะ สองหนึ่งสี่ วันตรุษจีนไม่แพ้กันค่ะ สองหนึ่งเก้า เลขดังทางไลน์นะคะ เจ็ดสี่หนึ่ง แปดสามสอง หกแปดแปด หกสี่เจ็ด หกสี่หกศูนย์ และเลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่งสองสอง ห้าห้าแปดแปด ค่ะ โดยมีราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ขณะที่การออกรางวัลสัญจรของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ก็จะเดินทางไปออกรางวัลที่ห้องกาญจนาภิเษกสอง สถาบันวิชาการ ที โอ ที ซอยงามวงวาน สิบเจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าชมขั้นตอนการออกรางวัลลอตเตอรี่ของสำนักงานสลากได้อย่างใกล้ชิด หรือสามารถชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ใครที่รอลุ้นรางวัลอยู่ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้วันนี้นะคะรวยๆนะคะ คุณผู้ฟัง เอาละค่ะ มาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ โวยจักรยานยนต์จอดเต็มทางเท้า เพชรเกษม หกสิบแปด ค่ะ ก็ได้มีรายงานนะคะ ประชาชนผู้ใช้ทางเดินบริเวณปากซอยเพชรเกษม หกสิบแปด เผยแพร่ภาพรถจักรยานยนต์จำนวนมากจอดเรียงรายอยู่บนทางเท้าเต็มสองข้างทางนะคะ พร้อมระบุข้อความว่าวันนี้มาใช้บริการร้านเซเว่นปากซอยแถวบ้าน เจอมอเตอร์ไซค์จอดเต็มหน้าร้าน หาทางเข้าแทบไม่ได้ อย่างนี้มันต้องไล่เหมือนหมาที่นอนหน้าร้านปะ จอดเรียงอย่างกับงานมอเตอร์โชว์อันนี้นะคะก็เป็นข้อความที่ได้มีการโพสต์นะคะไปสู่โลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ฟัง ผู้สื่อข่าวเองก็ลงพื้นที่นะคะไปสอบถามอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ พันตำรวจโทอเนกเข่งคุ้ม ท่านเป็นสารวัตรจราจร สถานีตำรวจนครบาลหลักสอง ชี้แจงว่าตามปกติทางเท้าหรือฟุตบาทในเขตกรุงเทพก็จะมีด้วยกันสองแบบก็คือทางเท้าส่วนบุคคลแล้วก็ทางเท้าสาธารณะ แต่ทางเท้าบริเวณปากซอยเพชรเกษม หกสิบแปด นั้นเป็นทางเท้าสาธารณะที่ไม่อนุญาตให้นำรถขึ้นไปขับขี่หรือจอดได้ มีโทษปรับ สี่ร้อย บาทค่ะ ที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการกวดขันจับกุมอยู่เป็นประจำ แต่ชาวบ้านและวินรถจักรยานยนต์ในย่านนั้นมักจะขอผ่อนผัน โดยอ้างว่าทางเท้ามีขนาดกว้างใหญ่ไม่น่าจะรบกวนการเดินทางของประชาชน อีกทั้งบรรดาพ่อค้าแม่ค้ายังจอดขายของได้ ทำไมพวกเขาขอจอดชั่วคราวบ้างไม่ได้ ซึ่งในจุดนี้ขอทำความเข้าใจว่าการจอดรถขายของของพ่อค้าแม่ค้าเกิดจากกทมขอผ่อนผันเป็นกรณีพิเศษ เราเข้าใจว่าชาวบ้านที่เดือดร้อนในการสัญจรเดินทาง และเห็นใจคนขับรถจักรยานยนต์ แต่อยากเรียนว่าให้จอดไม่ได้จริงๆ ที่ผ่านมาพอกวดขันจับกุมก็โดนชาวบ้านบ่น ด่า ขอร้องให้ผ่อนผัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ทำงานลำบาก แต่ในวันนี้จะสั่งการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการขั้นเด็ดขาด นำเครื่องล็อก สามสิบ ตัว จับกุมผู้กระทำผิด และจะเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ทางกทมเองนะคะก็เคยทำหนังสือขอความเห็นเรื่องขอความคิดเห็นขอผ่อนผันเรื่องผ่อนผันให้ตั้งแผงแล้วก็ร้านขายของได้ซึ่งทางเราไม่เห็นด้วยเพราะการค้าขายริมทางเท้าน่าจะนำไปสู่การวิ่งราวทรัพย์ประชาชนค่ะ ทางด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยท่านเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโต้กลับว่าบนทางเท้าเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเทศกิจไม่ใช่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางเทศกิจมีหน้าที่ไล่พ่อค้าแม่ค้าส่วนตำรวจมีหน้าที่ใช้อำนาจกวดขันจับกุมก่อนหน้านี้คสช.และตำรวจก็กวดขันจับกุมดีแต่พอผ่านไปได้สักพักก็ปล่อยปล่อยปละละเลยเราในฐานะคนทำงานก็ตามไม่ทันเหมือนกันส่วนตัวมองว่าตำรวจควรจะจัดจุดจอดให้ประชาชนประชาชนรู้ว่าตรงไหนจอดได้จอดไม่ได้อย่างไรค่ะ พาณิชย์ลุยตรวจราคาสินค้าทั่วประเทศนะคะ พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้สั่งการให้กรมการค้าภายในและผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ออกตรวจสอบภาวะการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะทั้งในตลาดสดห้างค้าปลีกค้าส่งสรรพสินค้าก็เริ่มตั้งแต่วันวาเลนไทน์เป็นต้นไปนะคะเพื่อติดตามดูการจำหน่ายสินค้าการป้องกันการฉวยโอกาสขึ้นราคาและดูแลไม่ให้ผู้บริโภคโดนเอารัดเอาเปรียบส่วนในต่างจังหวัดก็จะให้ค้าภายในจังหวัด ออกตรวจสอบตลาดต่างๆเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะเป็นวันแรกของการดีเดย์ในการตรวจราคาสินค้าโดยกระทรวงจะให้ผู้บริหารระดับสูงทยอยออกไปตรวจตลาดนะคะโดยได้มีการมอบหมายให้หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์นายสมชาติสร้อยทองออกตรวจสอบภาวะราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่ตลาดวงเวียนใหญ่เขตคลองสานค่ะส่วนเมื่อวานเมื่อวานนี้นะคะก็มอบหมายให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์นางดวงกมลเจียมบุตรตรวจสอบภาวะราคาสินค้าอุปโภคบริโภคณตลาดมณีพิมานเขตบางซื่อ ส่วนในต่างจังหวัดนั้นนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกตรวจตลาดในแต่ละพื้นที่กันทั่วประเทศเช่นกันค่ะหากประชาชนพบเห็นการเอารัดเอาเปรียบการขึ้นราคาสินค้าโดยไม่เป็นธรรมทางกระทรวงพาณิชย์ขอให้แจ้งมาได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าซึ่งกรมเองก็จะส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบทันทีและหากพบว่ามีการกระทำผิดจริงก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีโดยมีโทษสูงสุดคือจำคุกเจ็ดปีปรับไม่เกินหนึ่ง หนึ่งจุดสี่ แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะก็ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทประมาณนี้นะคะ ราคาสินค้าอยู่ในภาวะปกติค่ะ นายสมชาติสร้อยทองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์นะคะ หลังจากท่านได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาวะราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่ตลาดวงเวียนใหญ่นะคะ ท่านก็บอกว่าจากการตรวจสอบยังไม่มีราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัว เพิ่มขึ้น ดังนั้นไม่อยากให้ประชาชนวิตกกังวลว่าราคาสินค้าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ แม้จะใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนก็ตามค่ะ โดยเฉพาะอาหารประเภทเซ่นไหว้ หมูเป็ดไก่ โดยราคาเป็ดเฉลี่ยตัวละ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ บาท ไก่เฉลี่ยตัวละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท หมูชิ้นต้มสุกเฉลี่ยอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขณะที่ผักสดภาพรวมพบว่าราคาปรับตัวลดลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสภาพอากาศดีทำให้ผลผลิตออกสู่ตลาดมากขึ้น แต่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนราคาผักสดอาจจะปรับขึ้นเล็กน้อยประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ตามความต้องการของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามเพื่อดูแลราคาสินค้าให้กับประชาชน พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ท่านก็ได้มีการมอบหมายให้ผู้บริหารระดมเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคค่ะ ถ้าหากว่าพบเห็นนะคะ ท่านใดที่เอาเปรียบผู้บริโภคก็จะมีโทษจำคุก เจ็ด ปีปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งสองกรณีค่ะ ก็เป็นการลงพื้นที่นะคะในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เรามาปิดท้ายวันนี้กันที่เรื่องนี้นะคะ ไฟเขียวอัตราภาระหน้าภาระหน้าท่าใหม่ชั่วคราว สี่ เดือน กรมการค้าภายในใน กรมการค้าภายในไฟเขียวอัตราการ เก็บภาระหน้าท่าของสายเดินเรือชั่วคราวนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ นายสันติชัยสารัฐวันแพทย์รองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็เปิดเผยว่าที่ประชุมมี ในส่วนของที่ประชุมคณะทำงาน พิจารณากำหนดอัตราภาระหน้าท่าหรือ ที เอช ซี เห็นชอบให้บริษัทเดินเรือเก็บเงินกับผู้ส่งออกทางเรือชั่วคราว ในอัตรา สองพันแปดร้อยยี่สิบ บาทต่อตู้ขนาด ยี่สิบ ฟุต จากเดิมราคา สองพันหกร้อย บาท และเพิ่มเป็น สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อตู้ขนาด สี่สิบ ฟุต จากเดิม สามพันเก้าร้อย บาท ตามที่สมาคมผู้นำเข้าและผู้ส่งออกระดับมาตรฐาน เอ อี โอ เสนอเป็นระยะเวลา สี่ เดือน หรือตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนกว่าจะมีการกำหนดอัตรา ที เอช ซี ใหม่ โดยมีผลเฉพาะสายเรือเอเชียเท่านั้น ส่วนสายการเดินเรืออเมริกาและยุโรปยังใช้ในอัตราเดิมค่ะ คุณผู้ฟังคะทั้งนี้นะคะเดิมทีสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรทและสมาคมผู้นำเข้าและส่งออกระดับมาตรฐาน เอ อี โอ และสมาคมผู้ส่งออกอื่นที่เกี่ยวข้องได้มีหนังสือถึงกรมการค้าภายในว่าผู้ประกอบการสายเดินเรือหรือตัวแทนสายเรือได้แจ้งการปรับเพิ่มค่า ที เอช ซี ใหม่จากเดิมตู้ขนาด ยี่สิบ ฟุต ราคา สองพันหกร้อย บาท เป็น สี่พันสี่ร้อย บาท และตู้ขนาด สี่สิบ ฟุตจากเดิม สามพันเก้าร้อย บาท เป็น หกพันแปดร้อย บาทค่ะ ซึ่งก็มีผลตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปนะคะทำให้กรมการค้าภายในต้องขอความร่วมมือให้มีการตรึงราคาออกไปก่อน สาม เดือนนะคะ ก็คือมกราคมถึงมีนาคม แล้วกำหนดอัตราใหม่ที่เหมาะสมเพราะราคาใหม่ของบริษัทสายเดินเรือแพงเกินไปค่ะนายสันติชัยกล่าวว่ากรมจะเสนออัตราภาระหน้าท่าชั่วคราวให้ดำเนินการเก็บอัตราดังกล่าวไปก่อน แต่หากบริษัทเดินเรือยังไม่พอใจเกี่ยวกับอัตราที่กรมเสนอไปหรือไม่รับเงื่อนไขนี้กรมอาจให้มีการตรึงราคาเดิมไปก่อนแล้วก็ในเดือนมีนาคมคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานจะมีการประชุมและนำประเด็นดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมค่ะโดยอาจจะมีการนำประเด็นกฎหมายการแข่งขันทางการค้ามาใช้ในกรณีนี้นะคะ ทางด้านประธานสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนายนพพรเทพสิทธากล่าวว่าทางสภาไม่เห็นด้วยกับการที่ให้ปรับขึ้นค่าภาระหน้าท่าและสภาก็จะแถลงจุดยืนอีกครั้งหนึ่งในวันที่สองมีนาคมนี้ค่ะโดยยืนยันว่าสายเดินเรือไม่มีเหตุผลที่จะปรับขึ้นราคาอัตราดังกล่าวและหากเอกชนรายใดเห็นชอบให้สายเดินเรือปรับขึ้นราคาก็ให้เป็นไปตามความสมัครใจแต่ในส่วนของสภาซึ่งมีสมาชิกกว่า สองพันสามร้อย รายยืนยันว่าจะไม่ยอมรับอัตราดังกล่าวและทางกรมการค้าภายในควรแก้ไขปัญหาอย่างเป็นธรรมให้กับผู้ประกอบการส่วนใหญ่และควรนำเสนอประเด็นดังกล่าวต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่อชี้ขาดนั่นเองค่ะนี่คือเรื่องราวข่าวสารนะคะที่ได้นำมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันคุณผู้ฟังท่านใดมีเรื่องราวดีๆอยากจะบอกต่อกันค่ะ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สอง สี่ สอง ห้า สอง นะคะจะเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรก็ได้มาที่ตู้ปนหนึ่งสองแปดปนฝนนทบุรีรหัสไปรษณีย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะขอบคุณทีมงานทุกท่านค่ะขอบคุณที่การติดตามรับฟังนะคะพบกับน้ำส้มอุทุมพรได้ใหม่วันเวลาเดียวกันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ
ภูมิไทยปัญญาถิ่น เก็บไปเพียงภาพถ่าย ทิ้งเอาไว้แต่ความทรงจำ เที่ยวอย่างมีคุณค่า ช่วยกันรักษาแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ยาเขียวตราใบโพธิ์
จ้า ยาเขียวตราใบโพใช้แก้ไข้ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไข้หัดเหือด อีสุกอีใส รับประทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เป็นยาแผนโบราณ อยู่คู่คนไทยมานาน
อื ม ยาเขียวตราใบโพธิ์
เจ้าของเดียวกับยากวาดตราใบโพ
ผลิตโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดยาตราใบโพธิ์
ทรัพย์ในดินสินในน้ำคำจำกัดความที่สะท้อนวิถีชีวิตถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของภูมิปัญญาที่เคียงคู่คนไทยมาทุกยุคทุกสมัยรายการภูมิไทยปัญญาถิ่นขอเป็นอีกแรงใจที่ร่วมสนับสนุนภูมิปัญญาชาวบ้านของคนไทยเพื่อคนไทยออกอากาศทางสถานีวิทยุ AM มก หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด บางเขนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์